ข่าวร้ายสำหรับคนเล่นอุมามุสุเมะนะครับ วันนี้เป็นข้าวกับ อะไรนี่ข้าวกับอะไรผัดสักอย่าง แกงเขียวหวานนะครับ นี่กินข้าวเพื่อให้หายเศร้ากัน ผมเอามาให้ดู เจอนี่อยากร้องไห้เลย